เขาเรียกยุค 90 มั้งทันสมัยหน่อยยุค 90 น่ะเขาเรียกยุค 90 นะ ก็ยุคเดียวกัน ถ้าเป็นสายนี้มาก็ จะมีทั้งหมดไม่ว่าจะไปเปิดสำนักที่ไหน สำนักเรียนที่ไหนก็จะ มีทั้งหมดเลย ก็จะมีพระบาลีด้วย ทั้งบาลี สนามหลวงทั้งบาลีคัมภีร์ใหญ่กัจจายนะ เรียกว่าสี่คัมภีร์นะแล้วก็ พระอภิธรรม นะพระสูตรก็อยู่ในบาลีอยู่แล้ว พอถึงพระสูตรก็ยังอยู่ในพระบาลีอยู่แล้วที่เรียนบาลีสนามหลวงกันก็คือพระสูตรก็อยู่นั่นอยู่แล้วพระแปลธรรมบทก็อยู่นั่นอยู่แล้ว ไม่ใช่ไม่ได้เรียนพระสูตรไม่ได้เรียนพระไตรปิฎก แบบนี้ก็ คนไม่เคยเรียนก็อาจจะเข้าใจผิดใช่ไหมเนาะเรียนบาลีเรียนทำไมอีกก็จะว่าอย่างนั้นอีกก็เรียนพระไตรปิฎกนั่นแหละนะเพราะว่าในคำ ไวยากรณ์อะไรต่างๆก็แล้วล้วนแล้วแต่เอามาจาก พระไตรปิฎกทั้งหมดเลย คำศัพท์ ไม่ว่าจะเป็นปุริโสที่เราเรียนกันเนี่ยแหละก็เปิดพระไตรปิฎกก็มีทั้งหมดเลย เอาง่ายๆพื้นฐานเนี่ยแหละ ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องสูงระดับสูงนะเพราะว่า ผมหรืออาตมาก็จะอยู่กับ ชุดเนียนๆเยอะ จะเป็นเนียนๆเยอะ ก็จะพูดสูงๆไปก็ไม่รู้เรื่องกันอ่ะก็ต้องพูดแบบพื้นๆธรรมดา แค่ให้มันรู้จักบุริโสได้ก็โอ้โห ดีใจแล้ว รู้จักบาลีแล้วอ่ะแค่นี้ก็พอแล้ว สามารถให้แปลให้รู้จักคำว่าบุริโสบุริสาบุริสังเนี่ยแล้วก็เทียบเคียงได้ก็ใช้ได้แล้วเพราะพระไตรปิฎกก็ไม่เหนือจากนี้เลย อยู่แค่นี้แหละ จะเป็นปุคโล จะเป็น ปุงลิงอาการันเหมือนกันเนี่ยอันนี้พูดถึงแบบพื้นฐานเลยนะ ใครระดับสูงแล้วก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> แต่พื้นฐานเลยจะเป็นอย่างนี้ จริงๆเป็นอย่างนี้เลยแต่ใครเรียนบาลีหรือเรียนอภิธรรม มาก็จะพื้นฐานเลย ก็คืออาจารย์ที่สอนหรือคนสอนเนี่ย ก็จะให้รู้แค่ รู้พื้นๆธรรมดาเนี่ยปุริโสเนี่ยเขาก็สามารถต่อยอดไปได้เลย สามารถไปดูพระอภิธรรมรู้วินัยก็ได้ รู้พระสูตรก็ได้รู้พระอภิธรรมก็ได้ว่าเขาแปลได้ไง แปลบาลีได้ ก็ใช้ได้แล้วแปลบาลีได้ก็ไม่มีปัญหาอะไร นะก็ได้สนทนากับ หลวงพ่อสมนเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า มีนะสำนักที่เรียนบาลีด้วยสอบสนามหลวงด้วยแล้วก็ของ ท่าหมออาจารย์ใหญ่เจ้าคุณ <coughs> พระราชปริยัติธาดาก็ จากท่าหมอโอก็เอา แบบมาจากท่าหมอโอทั้งหมด ที่ใช้อยู่ใน ปัจจุบันนี้ ทั้งหมดเลยนะที่ เอามาใช้ที่ หาดใหญ่นั่นก็จะมีนะมีการเรียนการสอนนั้นใครไปเรียนที่นั่นแล้ว นะแล้วก็ ออกไปนะออกไปเปิดหรือไปสอนที่อื่นก็จะเป็นรูปแบบเดียวกัน รูปแบบเดียวกันทั้งหมดนะจะมีบาลีมีพระอภิธรรมมีวินัย พระสูตรทั้งหมดเลย ก็เป็นไปตามขั้นลำดับ นะเป็นวิธีการก็คือเป็นไปตามลำดับก็คือคนมาใหม่ก็ต้องเอาแค่ตามลำดับเอาแค่พอรู้ได้ที่จะจำได้ ปีแรกจำบุริโสจำมาได้ตามหลักของไวยากรณ์เนี่ยแหละ ก็ ใช้ได้แล้วแล้วปีต่อไปก็ต่อยอดสูงสูงขึ้นมาเรื่อย ท่องกัจจายนะท่องอะไรเสริมขึ้นมาอีกตามลำดับ ก็สามารถที่จะ เป็นไปได้ตามลำดับไม่ลัดขั้นตอนมากเกิน ไม่ลัดขั้นตอนนะนั้นก็จะเป็นไปตามลำดับแบบนี้นั่นก็คุยกับหลวงพ่อหลวงพ่อก็มาโล่งใจไปเลยก็ว่า ทั่วไปก็อาจจะไม่มี แล้วถ้าเรียนบาลีสนามหลวง ก็จะเรียนอย่างเดียว เรียนอย่างเดียวนะจะไม่มีพระอภิธรรมนะพระอภิธรรมเพราะว่าเน้นพระอภิธรรมหลวงพ่อก็เอามาวันนั้นกับวันที่คุยกันครั้งสุดท้ายแหละจะเอาของหลวงพ่อที่เป็น วิธีการ คิดหา ของจุลโท เห็นไหมนะหรือก็พวกของจุลตีเนี่ยจะเป็นวงล้อหมุนจะมีตัวเลขมันตรงนี้ตรงนี้เนี่ยพ่อทำให้ดูเลย แล้วก็มหาประธานด้วยจะมีหลวงพ่อทำไว้ จะมีหนังสือที่ทำไว้เป็นตัวหนังสือแล้วก็หมุนจะเป็นวงกลมหมุนเนี่ย ถ้าใครได้ รับของหลวงพ่อไปจะมีอยู่แบบนั้นแหละก็เอามาใช้ คิดหาเนี่ยวิธีการคิดหา ทั้ง พวกของจุลตีด้วยของจุลโทด้วย เกี่ยวกับการเรียนการศึกษาของ พระอภิธรรมแล้วก็บาลีด้วย ฉะนั้น หลวงพ่อก็เบาใจก็มีนะมีคน สืบต่อแล้วถ้าใครเกิดเรียนสายนี้มา หลวงพ่อท่ามาโอมาแล้วก็ ที่ไปเรียนที่หาดใหญ่ด้วยแล้วก็ มาต่อยอดกันไปตามลำดับ ไปตามลำดับก็จะมีแบบนี้ด้วย หลวงพ่อก็ โล่งใจไปว่ามีแบบนี้มีการสอนแล้วก็รุ่นหลังมาก็มีการสอนทุกๆที่ที่ไปเปิด เรียนเปิดสอนก็ไม่ว่าจะ มากน้อยแค่ไหน จะเป็น นักเรียนคนหนึ่ง สามเณรหรือว่าพระภิกษุ คนหนึ่งก็ต้องทำไมก็ต้องสอนเหมือนเดิม ต้องสอนเหมือนเดิมจะมีคนเดียวจะมีสองคนก็ต้องสอนเหมือนเดิม ก็ใช้อาจารย์คนหนึ่งเหมือนกันห้องเรียนเดียวก็มีอาจารย์